ฟังเรื่องเครียดมาเยอะและเรามาอยู่ช่วงนี้ดีกว่ากับเรื่องดีๆ We Share ค่ะ
We Share
วันนี้พาไปดูน้ำใจกลางสายฝนนะคะ เมื่อหนุ่มคนหนึ่งเห็นคุณลุงเข็นรถวีลแชร์พยายามจะข้ามถนนกลัวไม่ปลอดภัยค่ะพยายามไปช่วยคุณลุง ประคองคุณลุงขึ้นให้ติดรถไปด้วย แต่การประคองมันยากยากเป็นหนักนะคะ หนุ่มอีกคนเห็นเลยรีบตามมาช่วยอีกแรง ดังนั้นไปติดตามกันเลยกับเรื่องดีๆ We Share
We Share
นี่แหละค่ะ3คนนี้ไม่รู้จักกันแต่เจ้าของคลิปตอบแทนใจพวกเราแล้วนะคะขอบคุณพี่ๆแทนคุณลุงด้วยครับผู้ใช้ TikTok หนุ่มรายหนึ่งเขาโพสต์คลิปนี้แล้วบอกค่ะว่าคุณลุงนั่งรถเข็นมาจากไหนไม่รู้ผมดูไม่ทันเมื่อมาถึงแยกตรงนี้เหมือนแกพยายามจะข้ามถนนแล้วฝนตกพอดีที่เหลือก็ตามคลิปครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สี่แยกไฟแดงแห่งหนึ่งนะคะเจ้าของคลิปกำลังรอสัญญาณไฟเขียวอยู่แต่ก็เห็นหนุ่มกระบะคันหน้าลงจากรถเอาเขาลงไปไหนอ่ะก็พยายามจะไปช่วยคุณลุงวีลแชร์เนี่ยค่ะตอนแรกจะให้ขึ้นท้ายกระบะแต่มันไม่ไหวอ่ะขึ้นรถเลยดีกว่านะคะก็เลยมีการพยายามจะพยุงคุณลุงเนี่ยขึ้นรถที่ประตูแต่สุดท้ายพี่มอเตอร์ไซคันทางซ้ายค่ะที่รอไฟแดงหันมาเหลียวมองอยู่นานว่าดูท่าไม่ไหวอ่ะมาช่วยด้วยดีกว่าอีกแรงหนึ่งนะคะสุดท้ายกลายเป็นว่าคุณลุงเนี่ยปลอดภัยนะคะแล้วก็หนุ่มเสื้อสีน้ำเงินหนุ่มกระบะเนี่ยไปส่งถึงจุดหมายปลายทางด้วยความประทับใจค่ะเจ้าของคลิปอดไม่ได้ที่จะถ่ายคลิปและนำมาโพสต์ไว้เพื่อให้ชาวเน็ตได้ร่วมชื่นชมหลายคนมาคอมเมนต์กันนะคะบอกว่ารู้สึกไม่ต่างจากเจ้าของคลิปส่วนใหญ่ชื่นชมหนุ่มในคลิปทั้งสองคนเลยแล้วก็อวยพรขอให้ทั้งคู่เจริญเจริญร่ำรวยเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตบางก็บอกว่าตื่นเช้ามาเห็นคลิปนี้ทำให้ใจฟูมีกำลังใจไปทำงานเลยครับนี่นะคะก็เป็นเรื่องชวนยิ้มในช่วงเช้าวันนี้กับเรื่องดีๆวีแชร์ค่ะ
ครับผม
และถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆแบบนี้อยากส่งต่อนะคะก็สามารถส่งมาได้ผ่านทาง Facebook MONONews นะคะหรือ Line Good Morning Thailand หรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอตอนนี้ก็ได้ค่ะ